สวัสดีเพื่อนๆชาวโยกังทุกคนนะครับเนาะก็วันนี้นะครับพี่จะมารีวิวนะครับเนาะ damage นะครับของมังกรแดงเนาะเดี๋ยวพี่จะทำคลิปรีวิว damage สัตว์เลี้ยงทุกตัวนะครับเนาะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับมีตัวไหนก็เดี๋ยวจะทำตัวนั้นไปเรื่อยๆนะครับ เนาะเพื่อเป็นการตัดสินใจให้กับน้องๆนะครับว่า เราจะใช้สัตว์เลี้ยงอะไรดีนะครับเนาะนอกจากงบประมาณที่น้องๆจะต้องไปซื้อตัวมังกรพวกสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ย มันมันยังมีวัตถุประสงค์อื่นด้วยนะครับเนาะอย่างเช่นเพิ่มเลือด อย่างเช่นต้องการ damage สูงๆอะไรประมาณนี้ นะครับเนาะ สัตว์เลี้ยงทั่วไปอะเนาะก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ เอ่อราคาอยู่ที่ประมาณ ถ้า ทั่วไปเนาะไม่ใช่มังกรเนาะ ทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณสักห้าร้อยหกร้อยบาทนะครับเนาะ ถ้าเป็นมังกรก็ ตัว full set full ก็เกือบพันเนาะเกือบพันเกือบพันนะครับมังกรคลามเนาะมังกรแดงตัวนี้ก็พันห้าถึงสองพันนะครับ แล้วก็มังกรดำเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามพันเนาะตัว full set full มังกรทองก็ประมาณห้าพัน นะครับประมาณห้าพันบาทนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะมา รีวิวเนาะ รีวิว damage ของมังกรไอตัวนี้เนี่ยเนี่ย นะครับว่า damage มันเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวสัตว์อื่นๆเนี่ยผมก็จะเอามาตีเสือด้วยแล้วกันเนาะเสือที่ชินมูนี่แหละ นะครับเนาะ พอตีแล้วเนี่ยเราจะเห็น damage มันเด้งขึ้นมานะครับอันนั้นก็คือ damage เนาะของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ต่อยเอาแล้วกันแล้วก็เราจะได้เห็น damage เนาะ จะพยายามเก็บให้ได้ทุกอาชีพไอ <laughs> สัตว์เลี้ยงทุกประเภทเลยนะครับเนาะ อ่ะโอเค นะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับเนาะ ก่อนอื่นเลยนะต้องขอขอบคุณน้องยีนก่อนแล้วกันครับน้องยีน เอ่อเอาตัวมังกรตัวนี้มาให้พี่รีวิวนะครับเนาะตัวมังกรตัวนี้มังกรแดง นะครับเอามาให้พี่รีวิวเนาะก็ต้องขอขอบคุณน้องยีนด้วยแล้วกันเนาะ นะครับ ก็ สัตว์ที่พี่จะรีวิวเนี่ยก็จะเป็นตัว full set full นะครับก็นี่เลยครับตัว full ก็คือจะ off ยี่สิบห้า สอง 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 off นะครับแล้วก็สามสิบสอง off แล้วก็ยี่สิบ หนึ่ง off เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของเซต นะครับในส่วนของเซตเนี่ยก็จะ off รุนแรงยี่สิบห้าเท่านั้นนะครับ นี่ นะครับ เนาะถ้าเกิดว่ามีโจมตีก็จะ off โจมตีไปด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่า damage ที่จะทำให้ ช่วยเลเวลเพื่อนๆเนี่ยมันช่วยได้แค่ไหนเออมันช่วยได้แค่ไหนมันทำให้เราเวลไวขึ้นไหม สำหรับการปั้นตัวใหม่ อะไรประมาณนี้หรือคือ วัตถุประสงค์ของเพื่อนๆนะบางคนเอาไว้เท่ๆนะครับเนาะ พี่เคยทำคลิปของมังกรแดงไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าตัวที่พี่ขายไปนั่นนะ คือมันมันขาดอยู่ออฟนึงเนาะมันขาดอยู่ออฟนึงแต่อันนี้คือฟูมาแล้วนะครับอันนี้เป็นของน้องยีนนะครับเนาะราคาก็อยู่ที่ประมาณสักพันห้าถึงสองพันบาทเนาะอันนี้น้องยีนไหมพี่ เอ่อรีวิวนะครับแต่เขาไม่ได้ขายเนาะน้องยีนเขาไม่ได้ขายนะครับเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยว พี่จะรีวิวเลยแล้วกันเนาะก็มังกรก็จะใส่แหวนนะครับโจมตีหกด้วยนะครับสองอันเนาะ แล้วก็ตัว full เซต full เซต แล้วก็ตัว full โอเคเดี๋ยวพี่เริ่มเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะได้เอาของไปคืนน้องเขา ไม่ใช่อะไรหรอก อ่ะไปตีมันเลย นะครับตัว full เซต full มังกรนะครับเห็นไหมครับ ตีทีนึงสี่ร้อยเท่าไหร่สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดครับนี่ครับ ทำให้เราเวลไวไหมครับแบบนี้ เวลไวแน่นอนนะครับ อ่ะเอาใหม่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ เอาทำไมไม่ต่อย สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับสี่ร้อยแปดสิบเก้าเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปอื่นพี่จะทำสัตว์เลี้ยงตัวอื่นให้นะครับพี่มีสิงโตอยู่ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่จะทำตัว damage ของสิงโต นะครับ อืม อ้าวมันไม่ต่อยอ่ะ ไปอย่างนะครับ สี่ร้อยแปดสิบเก้านะครับสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ประมาณนี้ เนาะอันนี้พี่เวลโดยไม่ต้องใช้อาวุธเลยนะครับแค่ต่อยอย่างเดียวเนาะถ้าใช้อาวุธก็อีกเรื่องนึงนะครับน้องๆก็จะเวลไวขึ้นเนาะเอาลองเสือเมฆชาติสิไอเสือไอเขี้ยวดาบสิ เสือเขี้ยวดาบอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับสี่ร้อยแปดสิบสอง สี่ร้อยแปดสิบสอง เนาะ นี่ นะครับ มังกรเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนๆด้วยเนาะเพิ่มเลือดให้กับน้องๆด้วยนะครับเนาะเพิ่มอยู่ที่ประมาณสามร้อยหน่วยนะครับเนาะ ก็ ถ้าเกิดว่าพี่เรียกมังกรกลับนะครับเลือดพี่จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อพันสี่แปดสิบสามเนาะนี่เห็นไหมครับ พันสี่แปดสิบสามแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าพี่เรียกมังกรออกมานะครับเลือดพี่จะเป็นพันเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมังกรเนี่ย นอกจากจะช่วยเราเวลแล้วเนี่ย ก็ยังช่วยเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะครับสามร้อยหน่วยเนาะ นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับสายที่ลงวอลนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าในวอลเนี่ยเปิดเปิดสัตว์เลี้ยงได้ไหมน่าจะเปิดไม่ได้เนาะ นะครับก็แมยูจินก็ดีเหมือนกันนะครับเอาไว้สำหรับเวลเนาะแต่ว่าสำหรับคลาสสูงๆแล้วเนี่ย มันก็ตีไม่เข้าแล้วนะครับ อ่ะโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ การรีวิวตัวมังกรนะครับเดี๋ยวพี่จะลองเอาตัวมังกรไปตีที่ร้อยยุทธสิ ตัวพี่จะเอาอยู่ไหมอ่ะ ชินมูอสรพิษ ทะเลเหนือเหรอ ทะเลเหนืออ่ะลองเดี๋ยว ไปลองทะเลเหนือกันแหละ ไปเดี๋ยวลองหมาจิ้งจอกข้างๆวังนี่แหละ อ่ะเอาข้างบนแล้วกันนะครับ ไปข้างบน มีใครเวลอยู่ไหมอ่ามีคนเวลอยู่เราไม่ไปกวนเขานะครับเนาะ ตรงไหนอ่าตรงนี้ก็เวลอยู่นะครับ หมาจิ้งจอกข้างวังนะครับไอ้นี่โหดไปนะครับอันนี้เป็นรองหัวหน้าโหดไปแหมวิ่งมาหาเชียว อ่ะนี่ครับตัวนี้ครับ ลองดูนะครับเอ้า เขามีปาร์ตี้อยู่นะครับไม่ไม่ต้องไปกวนเขา อ่ะอันนี้ก็เวลอยู่ สรุปจะมีให้รีวิวไหมเนาะเนี่ย อ่ะลองตัวนี้แล้วกันนะครับ บวกประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับเนาะบวกประมาณสามร้อยห้าสิบ นะครับอันนี้คือ monster เอ่อเวลเจ็ดสิบแปดนะครับเนาะ เวลเจ็ดสิบแปด สามร้อยสี่สิบเจ็ดสามร้อยห้าสิบ นะครับ เนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่รีวิวแค่สองตัวนี้แล้วกัน นะครับเนาะ อืม ก็ถือว่าได้ ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับช่วยได้เยอะเลยทีเดียวเนาะ สำหรับอ่า เออไอตัวนี้โหดไปนะครับเนาะเดี๋ยวมันตีพี่ตายนะ เดี๋ยวมันตีพี่ตาย โอเคก็ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับ อ่าเนนตี้แมยูจินนะครับเนาะ ประมาณสามร้อยสี่สิบเจ็ด สามร้อยห้าสิบ นะครับ อืมสามร้อยห้าสิบห้าเนาะสัตว์เลี้ยงที่ช่วยพี่ตี ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ได้ค่าประสบการณ์ด้วยนะ อืม อืม อ่ะอันนี้ก็เป็นการรีวิวเบื้องต้นเนาะ นะครับบอกว่าเฮ้ยสัตว์เลี้ยงไอ เอ่อจริงๆเนี่ยหมาหมาน้ำเงินเนี่ยฟูนะครับมัน damage จะเยอะสุดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่เอามังกรเนี่ยมารีวิวก่อนแล้วกันเนาะ ก็มังกรนะครับมันสามารถที่จะขี่ได้ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขี่ให้ดูแล้วกันนะครับกด Ctrl W นะครับแล้วก็ไปที่ อ่านี่ครับขึ้นลงนี่ไง ขึ้นลงลากมาวางไว้นะครับเนาะแล้วเราก็ขึ้นมันเลยปุ๊บ นะครับเวลาที่เราจะให้มันเหาะนะครับก็นี่เลยครับตัวนี้ มังกรก็จะเหาะขึ้นนะครับเหนือเมืองเลยทันทีนี่เห็นไหมครับ มันจะเหาะขึ้นเหนือเมืองเลยนะครับเนาะ อืมอ่ะไป กดอะไรกด W เอานะครับกด W ไปนะอืม กด W ไปนะครับ ถ้าจะให้มันบินสูงขึ้นทำยังไงอ่ะ บินบินสูงขึ้นได้ไหมเนี่ย หรือว่าระดับเดียวตลอด หรือยังไง กดยังไง กดยังไงอ่ะ <laughs> พี่ก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ กดอะไรชิปเหรอ ไม่ใช่ กดชิปนั่นมันเกมอื่น กดชิปคือกระโดดครับ ไม่ใช่ครับ อ่านี่ครับ เราก็จะบินได้เหนือเมืองเลยแล้วกันเนาะ นี่นี่นี่อ่า บินได้เหนือเมืองเลยนะครับ บินข้ามไอ้นี่ไปนะครับ เอ้า มังกรตกน้ำนะครับ อ่ะเดี๋ยวใช้ยันว่าไปก็ได้นะครับ อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้ ใช้ยันไม่ได้นะครับเนาะ บั๊กละ โอเค เดี๋ยวพี่ลงก่อน นี่ประมาณนี้เลย เอาลงก็ไม่ได้อีก <laughs> เอายังไงทีนี้ เอาแล้วจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้นะครับ เอาขึ้นได้แล้วนี่ เฮ้ย มันขึ้นภูเขาได้นี่ เฮ้ย อปาติโท อ๋อ ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ นี่ monster ข้างล่างนะครับ นี่ monster นะครับ เมืองในตำนานนะครับ วังเย็นเนาะ เป็นเมืองที่แบบโด่งดังมากครับ สมัยแต่ก่อน คลาสห้าครับ คลาสห้ามาที่นี่ครับ ของเขิงนี่อาวุธนี่ชิ้นละพันสองพันบาทนะครับ ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ใครที่ drop นะ อ่ะ โอเค ลงเลยแล้วกันเนาะ โอเค จบคลิปแล้วครับเนาะ ก็เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวไป เอาลง ถ้าเกิดว่าลงมันจะลงให้ไหมเนี่ย เอาลงให้นะครับ เนาะ ลงให้ อ่ะ เดี๋ยวก็ลงสัตว์เลี้ยงนะครับ ตรงนี้เลย คลิกปุ๊บ โอเค เดี๋ยวกดยันไปฮอนบันเลยแล้วกันเนาะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะรีวิว damage ของสัตว์อื่นๆให้ด้วยนะครับเนาะ ก็หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ ที่พี่จะรีวิวให้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นของมังกรแล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ น้อง น้องยีนนะครับ น้องที่ให้พี่ยืมนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บายครับ